เมื่อเร็วๆนี้พุทธศาสนิกชนได้ตั้งใจไปร่วมงานบุญทอดกฐินสามัคคี ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วกลางนา จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อถวายผ้าใหม่ให้แก่พระภิกษุผู้อยู่จำพรรษา และถวายบริวารกฐิน ร่วมสร้างสุขพิมานสราญรมย์ โดยภายในงานนักศึกษาจากชมรมนาฏศิลป์ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ ได้มารำต้อนรับคณะเจ้าภาพผู้ใจบุญ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐิน และบริวารกฐิน ซึ่งประธานกฐินในปีนี้คือ กัลยาณมิตร วัฒนี อินทรศรี และกัลยาณมิตรนิติสว่างทรัพย์ ทั้งนี้ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วกลางนา ยังได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อธัมมชโย ร่วมทอดกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด ซึ่งมีผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปี ร่วมอัญเชิญผ้าไตรและบริวารกฐินในครั้งนี้ด้วย จากนั้นพระครูปลัดศุภราชัย สุรสกฺโก ด็อกเตอร์ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ประธานสงฆ์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนลำดวนสวรรค์ ท่านประธานสงฆ์ ได้นำบูชาพระรัตนตรัย และนำนั่งสมาธิ กลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันอาราธนาศีลห้า ก่อนที่ประธานกฐินจะได้กล่าวคำถวายผ้าไตรกฐิน และน้อมนำผ้าไตรกฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ เพื่อทำการพเดียงสงฆ์และอปโลกกฐิน เมื่อเสร็จแล้ว คณะเจ้าภาพได้กล่าวคำถวายต่างๆ อาทิ พิธีกล่าวคำถวายสุขพิมาน และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายบริวารกฐิน อันประกอบด้วยผ้าไตร และจตุปัจจัยไทยธรรม ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรพระ สำหรับกฐินสามัคคี นับเป็นพุทธประเพณีที่ถือสืบทอดมายาวนานเพื่อต่ออายุพระพุทธศาสนา ซึ่งศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วกลางนาในปีนี้ ได้จัดพิธีทอดกฐินเพื่อสร้างสุขพิมานที่เรารู้จักกันว่าห้องสุขา บุญนี้จะนำพาความสุขมาให้ เพราะนับว่ามีอานิสงส์อเนกอนันต์ เนื่องด้วยห้องสุขานั้นเป็นห้องบำบัดทุกข์ เติมความสุขสำหรับทุกคนนั่นเองค่ะ